พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถือกำเนิดจากการรวบรวมโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วน ติดโสอดีตพระเถระสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสุจินดา เมืองจอ นครราชสีมาโดยพระองค์ได้สะสมโบราณศิลปวัตถุจากจังหวัดต่างๆ ซึ่งขณะนั้นทรงมีอำนาจปกครองคณะสงฆ์อยู่แล้วนำมาเก็บรักษาไว้ที่วัด ต่อมาด้วยความตระหนักถึงคุณค่าทางการศึกษาโบราณศิลปวัตถุเหล่านี้ ได้มีการมอบสิ่งของที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโสรวบรวมได้ให้กับกรมศิลปาก เพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนผู้สนใจชมในปีพ.ศ. 2497 กรมศิลปากได้สร้างอาคารชั้นเดียวทรงไทยประยุกต์ขึ้นหนึ่งหลัง ภายในพื้นที่ของวัดสุจินดาจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้น ซึ่งนอกจากจะจัดแสดงของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์รวบรวมไว้แต่เดิมแล้ว ยังจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุที่ได้จากแหล่งโบราณคดี โบราณสถานในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งสิ่งของที่ประชาชนบริจาคให้เพิ่มเติมในภายหลังด้วย เช่น พระพุทธรูปศิลาสมัยขอมสมัยอยุธยาเครื่องเคลือบดินเผาขนาดต่างๆ พระพุทธรูปเครื่องใช้สมัยโบราณ ภาพไม้แกะสลักซึ่งนามมาจากวัดโบราณ และตั้งชื่อพิพิธภัณฑสถานที่สร้างขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ริเริ่มก่อตั้งว่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ เปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 9.00-16.00 น.อัตราค่าเข้าชมคนไทยคนละ 10 บาท ชาวต่างประเทศคนละ 20 บาท ติดต่อโทร 044 242958